อย่างนั้น ชัดเจนไหม เอฟ ซี ชัดเจนมากนะครับ เรื่องนี้ เออเขาติงมามันก็ถูกแล้วนะครับเขาพูดมาก็ถูกอยู่แล้ว <laughs> เออยิ้มนะครับ โอ้โหนะครับเขาดูอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาก็ดูเพราะมันโชว์หน้าตลอดไงเออ คราวนี้มันจะยิ้มลำบากแล้ว ใช่ไหมกลิ่นเหม็นใช่ไหม เมนทอลเหรอ กลิ่นเมนทอลเหรอเออ คือ สูบบุหรี่เนี่ยมันมีกลิ่นปากอยู่แล้ว เอฟ ซี ถูกไหม เออ สูบบุหรี่มันมีกลิ่นปากอยู่แล้วหนึ่งแล้วเออฟันก็ฟันก็เหลืองนะครับ ฟันก็เหลืองอยู่แล้วนะครับ คุณ สงวนนะครับ สวัสดีครับผม ฟันก็เหลืองนะครับ แล้วก็กลิ่นปากก็มี มันเสียสุขภาพอยู่แล้ว เรื่องนี้นะครับ เข้าใจเปรียบเทียบเหรอ <laughs> เอามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไงเออ ก็บอกแล้วไง มันใช้ยาสีฟันไกลห่างนะครับ อืม ฟันฟันไม่ต้องพูดถึงนะครับ คล้าวเคลอะนะครับ ไปทั้งวัน อบอวลด้วยกลิ่นปากนะ เอฟ ซี <laughs> เออ ยาสีฟันไกลห่าง ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันบอกว่า โอ้ย มันบอกว่ารักษารากฟันตลอดไอ้รักษาฟันตลอดว่างั้น เออ ดูแลสุขภาพฟันตลอดเนาะไม่ไม่เคยเชื่อหรอก นะ เขาติงมามันก็ไม่ได้ผิดมันก็เลยโมโหเลย มันก็เลยบอกเดี๋ยวกูจะ อ่ะโชว์ไอ้หายใจดังจิ๋มให้ดูเลยเขาว่างั้น โอ้โห มันจะมันโชว์เลยว่างั้น ใครจะดูของมัน เออ ข้างล่างมันนี่ก็ยังพูดง่ายๆว่าข้างล่างดูไม่ได้อะอย่างกำลังพึ่งหลวง เอฟ ซี เบอเริ่มเลยดำทะมึนใช่ <laughs> เออ ใครอยากจะไปดูของมันนะครับ แหมจะมาโชว์ด้วย โอ้โห เอฟ ซี เห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เขาติงมาก็ถูกอยู่แล้ว แล้วคิดดูที่ ญาติพี่น้องอ่าทางนี้นะทางจกนาเนี่ย คิดว่าเขาจะโกรธไหม เออเขาจะโกรธไหมว่าโอ้โหแม่งเล่น ตายายกูซะง้ำเลย เออ เห็นไหมมันบอกมันไม่ได้ด่ามันวิเคราะห์ เออ <laughs> เออมันวิเคราะห์นะครับ ใช่ตื่นมาก็ด่าคนหาเงินมันแน่นอนอยู่แล้วมันจะไปทำอย่างอื่นได้ไง เออแต่มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ แอดว่า อ่าลูกเขานะลูกๆเขาเนี่ยเขาไม่พอใจอยู่แล้วล่ะยิ่งด่าพ่อแม่เขาอย่างเขาไม่พอใจหรอก นะแต่ก็มีบางคนที่ที่เข้าใจเขา เออไปยินดีกับเขานะเขาด่าพ่อแม่ตัวเองก็ยังดีดีกับเขาเนี่ยมันก็เกินไป เอฟ ซี เอาจริงนะ ไม่มีความรู้สึกรู้สาเลย เออ ใครจะไปทนได้ใช่ไหมเออ ไปด่าพ่อแม่เขาเขาจะทนได้ไหมล่ะถามหน่อยนะครับก็ทนไม่ได้หรอกเดี๋ยวจกนามันก็ด่านะมันด่าทุกวันแหละ แต่มันก็ด่ายังไงก็มัน มันก็ได้แต่ด่า มันไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ ไป ถ้ามันไม่เข้าข้อมันก็ด่าทอกันไปทอกันมาอย่างนี้เนี่ย เออแต่ว่ามันมันแค้นก็แค้นว่าเก็บไว้อย่างเดียว เออ มันกะว่าจะรอให้มานะมันไม่มาอยู่แล้วไอ้กาฟ้าฟันธงได้เลยว่ามันไม่มา เออมันไม่มาอยู่แล้ว อ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เอฟ ซี อ่าที่ คนรักป่านะครับเข้ามาเม้นนะครับเออเข้ามาเม้นในช่องอ่าช่างตั้มนะครับ เอฟ ซี นะ เขาบอกว่าโอ้โห อ่าพวกนี้ไม่ยอมรับเลยเนาะเขาว่างั้น เออ คือยังทนอยู่ยังไม่ยอมรับว่าผิดตัวเองผิดไม่ยอมรับ เออเขาดูนะ เอฟ ซี นะเขาดูนะ เออ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาส่องดูอยู่แล้วล่ะเขาว่าใครเป็นใครพูดยังไงแบบไหนเนี่ยเขามาส่องดูอยู่แล้วแต่นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ยอมรับความเป็นจริง เขาไม่ยอมรับผิดอยู่แล้วเห็นไหมเขาก็ช่วยกันเถียงช่วยกันผลักดัน แต่บอกได้เลยว่ายังไงเนี่ย ยังไงมันก็คือเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไม่ได้หรอกมันได้แต่พูดอย่างเดียวนี่แหละ พูดก็คือน้าวโน้มให้ เอฟ ซี ฟังเฉยๆอะนะ เอ่อพูดให้ เอฟ ซี ฟังว่าเนี่ยมันฉันไม่ผิดนะนู่นนี่นั่น ทั้งทั้งที่ เขาบอกว่าทั้งทั้งที่มันผิดอ่ะ เจ้าหน้าที่เขายังบอกว่าโอ้โห จนขนาดนี้ยังไม่ยอมรับผิดอีก เออเขาบอกว่าดูอย่างช่างใหญ่เขายังยอมรับเลย เอออันนั้นน่ะถ้าสู้ไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดนะแต่เขาก็ต้องยอมรับเพราะว่า พวกให้สู้ในแนวนี้เออให้ยอมรับไปในแนวนี้เออเขาจะทำยังไงได้สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องราวรู้อะไรเขาว่าใครว่ายังไงเขาก็ว่ากันไปตามนั้นเห็นไหม นี่แหละ เอฟ ซี เออ เขาถึง เขาบอกว่าโอ้โห ถ้าอย่างนี้เขาว่างั้นถ้าอย่างนี้ก็ถ้าขึ้นไปข้างบนเขาก็ ไม่มีการอ่อนโอนผ่อนผันใดๆทั้งสิ้นเขาต้องว่าเขาไปตามกระบวนการผิดคือผิดถูกคือถูกอ่ะเอาพูดง่ายๆ เห็นไหม <coughs> เดี๋ยวแม่นอกไส้มันก็มาด่า มันก็มาด่าคนรักป่าอีก <laughs> เพราะมันเคยด่าไปแล้วครั้งนึงมันไม่พอใจเป็นอย่างมากเออเขาก็พูดในทีทางที่ถูกไง เออไม่ยอมรับผิดจนป่านนี้บอกว่ายังไม่ยอมรับผิดขนาด อ่าเจ้าหน้าที่เขายังบอกว่าผิดเลย มันก็ยังบอกไม่ผิดมันจะไปรู้ดีเท่า เท่าเจ้าหน้าที่เขาได้เท่าระบบเขาได้ระบบเขาย่อมรู้ดีกว่าอยู่แล้วถูกไหม เออระบบเขาย่อมรู้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าคนพวกนี้เขาไม่มันไม่สนใจไง เอฟ ซี มันไม่สนใจมันก็ อ่าพูดไปให้ เอฟ ซี มันฟังแค่นั้นเองว่า อ่ามันไม่ผิด เอออย่างงู้นอย่างนี้ไม่ผิดนะ เอฟ ซี เดี๋ยวต่อไปเนี่ยบานขึ้นเรื่อยๆนะคดีเพิ่มเป็นดอกเห็ดเลยแล้วกันบอกง่ายๆ เออเพิ่มไปเรื่อย ใช่ไหม นี่แหละชัดเจนไหม เอฟ ซี ทุกอย่างอะนะ มันก็พยายามจะดิ้นรนไปเรื่อยๆอะว่าเออเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ ถึงใครจะบอกว่ามันผิดมันก็ไม่สนมันก็จะบอกว่ามันไม่ผิดอยู่ดี มันเคยทำอะไรผิดไหมชีวิตเนี้ยเกิดมาเนี่ยไม่เคย <laughs> ทำถูกตลอดแต่คดีเพียบมาแปลกใจไหม เอฟ ซี นะเออถามว่าชีวิตนี้เคยทำอะไรผิดไหมไม่มี เอ่อทั้งสมัครพรรคพวกเขาน่ะ ก็เรียกว่าชนชนกลุ่มน้อยนะ ไม่เคยผิดเลย ไม่เคยทำอะไรผิดเลยแต่คดีเพียบเลยมันเป็นไปได้ไหม เอฟ ซี ว่ามันไม่ผิด แต่คดีมันเยอะอะมันเป็นไปได้ไหมไม่น่าจะได้นะ มันก็ผิดนะไง แต่มันไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความผิดไง คือ คือถ้ายอมรับมันก็เสียหน้าไง แต่ก็อยากจะให้เขาสู้นะแบบเนี้ยสู้ไปเลยสู้เต็มที่เลยไม่ต้องยอมรับเลยเถียงเลยเถียงไปเลย <laughs> เอาให้ถึงที่สุด พูดอย่างนี้เอาให้ถึงที่สุดเถียงไปเลย เออเถียงไป ขึ้นข้างบนแล้วก็เถียงเลยบอกว่า ยอมรับไม่ได้ใส่ถูกใส่ร้ายอะไรก็ว่าไปเถียงไปเลย เออไม่ฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเถียงไป เอาให้สูงที่สุด เออเขาจะได้ตัดสินไปเลยทีเดียวไปเลย เออสู้สู้นี่ใช่ไหม เขาเขาไม่ยอมรับอ่าไม่ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์นะ เออเขามีกฎกติกาก็ไม่ยอมรับ เพราะว่ามันผิดไม่ได้คนพวกนี้ไม่ยอมรับความผิดตัวเอง อ่า ถามว่ายอมรับไหมไม่ยอมรับหรอก ยิ่งกว่านะครับ ยิ่งกว่าพวกมีอิทธิพลอีก เป็นแบบนั้นเลยไม่เคยยอมรับผิดอ่ะ ชัดเจนไหม <laughs> เออแต่สุดท้ายก็ตุย นะครับตุยเหมือนเดิม โอ้จะมาบ่นอดครวญที่หลังไม่ได้นะ เอฟ ซี นะบ่นอดครวญที่หลังไม่ได้นะ อืม เห็นไหมนะครับ มาอดควรที่หลังไม่ได้นะอืม มันผิดอยู่แล้วคุณก็จะไปพูดทำไมนะฮะ ขนาด ขนาดไอ้เจ้าของ หรืออ่าอะไรนะเจ้าของเขายังพูดเลย เดี๋ยวว่าจะเจ้าของพื้นที่เขายังพูดเลย ระบบเขายังบอกเลยว่ามันผิด ถ้าเราไม่เชื่อเจ้าหน้าที่เราจะเชื่อใครถามหน่อยนะ เออ ถามหน่อยเออก็อยากจะถามหน่อยว่าเอ้ย ไม่เชื่อเจ้าหน้าที่แล้วจะเชื่อใครคุณจะไม่ผิดเลยมันเป็นไปได้ไหมถามหน่อย อะ เออไม่ผิดตรงไหนนะ เอออธิบายมาได้นี่ เอออธิบายเลยว่าไม่ผิดอะไรตรงไหน มันผิดอยู่แล้ว จะจะโดนมากโดนน้อยเท่านั้นเองถูกไหมจะโดนมากโดนน้อยคุณอย่าไปถืออคตินะบอกได้เลยอย่าไปถืออคติ เออเราคิดตามว่าผิดหรือถูกแค่นั้นนะผิดหรือถูก เออผิดตรงไหนผิดแบบไหนก็อธิบายได้ถูกแบบไหน อ่ะถูกแบบไหนก็อธิบายได้ดิถูกยังไง เออ นะก็แค่นั้นน่ะเออถูกยังไงผิดยังไงก็อธิบายได้อันนี้เราอธิบายได้ว่าผิดแบบไหนยังไงก็อธิบายได้ถูกแบบไหนเราก็อธิบายได้ถูกคือแบบไหนยังไงก็อธิบายได้ มันจะอธิบายไม่ได้ได้ไงก็เขาบอกมาเจ้าหน้าที่เขาก็พูดอยู่เขาบอกว่านอกจาก ญาติที่คานตามกันมาเท่านั้น อ่าก็ให้ทำได้แค่นั้นถ้าคนอื่นนี้ผิดเลยเขาก็พูดว่าผิดเลย ก็แค่นั้นเอง เนี่ยชาวบ้านก็ฟังออกเข้าใจด้วย เออชาวบ้านก็เข้าใจด้วยว่าเออมันแบบนี้ผิดแบบนี้แบบนี้ เขาบอกว่าให้เฉพาะญาติ สืบสันดานเท่านั้นหรือลูก หรือหลาน ได้แค่นั้นเลย เออคนอื่นไม่เกี่ยวคุณจะไป คุณจะไปเอไปเช่าก็ไม่ได้ให้ฟรีก็ไม่ได้เอา อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น ให้เปล่าให้ฟรีเช่าแบ่งกันทำคนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ทั้งนั้น เขาไม่ให้เลยเขาให้เฉพาะคุณถ้าคุณไม่ทำคุณก็คืนเข้าไปคืนภาครัฐเข้าไปหรือคุณไม่ทำก็ให้ลูกหลานทำมันก็มีอยู่แค่นั้น ถ้าคนอื่นเข้ามาคือผิดเลย เนี่ยแค่นี้เอง เออคุณจะไปดันตรงไหนจะไปช่วยกันผลักดันจะไปสู้ในแนวทางไหนคุณเข้ามาคุณก็ผิดอยู่แล้ว เจ้าของเจ้าของหลักของเขาก็คือเจ้าหน้าที่ของป่าไม้ อืม ใช่ ไม่ต้องไปพูดถึงว่าค้าไม่ไม่ต้องไปพูดถึงว่าซื้อขายไม่ต้องพูดเราตัดตรงนี้ออกไปก่อนถูกไหมเราจะพูดถึงแนวทางตรงนี้เอาง่ายๆก่อน ว่าคุณไปยื่นให้ใครมันก็ผิด คุณน่ะเจ้าของเดิมไม่มีสิทธิ์ไปให้ใครทั้งนั้นไม่ใช่ที่ของคุณที่ของป่า เข้าใจแต่อันนี้ตามหลักสากลเลย เข้าใจว่าศาลต้องตัดสินนู่นนั่นแล้วศาลตัดสินจะไม่ไม่บิดเบือนไปมากกว่านี้แน่นอน อ่ะเราเรายกตัวอย่างไปเลยก็คือพูดง่ายๆว่าที่เขาเคยสู้กันมาเนี่ย หลายๆคดีเป็นสิบสิบคดีเนี่ยนะที่ดูผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยว่าชนะเลยสักคนหนึ่ง อ่า ที่ผ่านมาเนี่ย เอา เอา พูดง่ายๆว่า เอาตรรกะตรงนี้เลย อ่า เราดูจากเคสก่อนๆที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายในประเทศไทยเนี่ย มีไหม ที่ถูกอ่ะ ไม่มี ก็ไม่มีแต่แพ้ทั้งนั้น ถ้าคดีอื่นก็ว่าไป ถ้าคดีตามบ้านทั่วไปเนี่ย คดีไม่เกี่ยวกับป่า ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย ยังมีโอกาสพลิกแพลงได้ ถูกไหม แต่อันเนี้ยมันไม่มีสิทธิ์พลิกแพลง ไม่มีแน่นอน เออ ไม่มีแน่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงมันผิดอยู่แล้ว แต่ผิดมากผิดน้อยยังไงคุณก็ต้องโดน ส่วนใดส่วนหนึ่งต้องโดนแน่ๆ มันไม่มีทางว่าลอยนวลไปเฉยๆนะครับ ลอยนวลไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วแถมยังได้ที่คืนมาอีกนะครับ ใช่เขารับไง แต่ทุกวันนี้เขาพยายามจะสู้ไง เออ เขาพยายามจะสู้บอกว่าเนี่ยที่เข้าไปเนี่ย เออ ก็ทางนี้เขาให้ทำ เขาว่างั้นเจ้าของเดิมเขาให้ทำ เขาว่าอย่างนั้น เขาสู้ไป แล้วจะสู้ไปทำไมตรงนี้ ถามหน่อย เออ เขาบอกว่าเนี่ยเขาจะสู้ไปในแนวทางที่ว่า ก็คนเดิมเนี่ยเขาให้ทำ เขาว่างั้น ให้เข้าไปทำ เพราะว่าเจ้าของเก่าทำไม่ไหวแล้ว ก็ให้ทำ แล้วจะสู้ไปทำไม เออ สู้อย่างนี้จะสู้ไปเพื่ออะไร ก็คือมันก็ผิดอยู่ดี คุณสู้ทางนี้ก็สู้กับคุณยอมรับไปซะเลยดีกว่า เออ ดีกว่า เออ คุณจะคิดว่ายังมีทางรอด แต่ว่าคุณยอมรับไปเลยมันยังดูดีกว่าอีก ถูกไหม เออ เจ้าของเดิมน่ะ ไม่มีสิทธิ์ให้ใครดังนั้น นอกจากลูกหลานคือให้ทำกินเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยวเลย คุณ คุณให้คุณ คือคุณผิดเลย แค่นั้นเลย คุณผิดแน่ๆ เออ แล้วคุณก็หมดสิทธิ์ที่ตรงนั้นเลยนะครับ ถือว่าคุณสละสิทธิ์ไปเลยอ่ะใช่ เขาไม่สู้หรอก โอ้ ที่ดินเนี่ยเขาไม่กล้าสู้หรอก สู้ไปมันก็แพ้ ก็ยอมรับสภาพไปยอมรับ เขาว่าไงก็ว่ากันไปแค่นั้นเองนะ อ่า นะ ยอมรับไปแค่นั้นเอง แล้วก็จบเลย แค่นั้นเอง ดันไปตรงนี้มันก็